สบายดีพี่น้อง
สบายดี มื้อนี้พบกับสาวโอ Channel คือเก่า มื้อนี้สาวโอน้องบัว
น้องโล
เฮาสิมาเฮ็ดไก่อบฟืนครั้งแรกเนาะ <laughs> บ่ฮู้เลยว่าสิเป็นจั่งใด
อยากเห็ดไก่อบเฟืองแต่บ่มีเฟือง
อยาก
เห็ดไก่อบฟืนเอา
เฮ็ดไก่อบฟืนเอา ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
ไป ไปเบิ่งกันเลย
จักสิเอ้ย ไก่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ล้าง น้องลบกำลังล้างไก่ งะปากมัน งะปากไก่ จกปาก ได้ปะ ดึงลิ้นออกหน่อยเด้อโตจับในลิ้นฮะ บางทีมันกินขี้กระเดือน เออดึงออกเลยอันนั้นแหละ
ดึงยากเอ้ย
ดึงได้ปะ ดึงไอ้ดึงนี่นะนี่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 ดึงอันนี้ออกนี่เห็นบ่นี่ออกแล้ว
อ่า กี่ว่าดึงลิ้นไก่ออก
ผู้สาวเห็ดเห็ดไก่อบฟืนจักสิเป็นแนวใดเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
พอแล้วล่าง นี่ น้องบัวกำลังซอยหัวสิไข่ สิตำใส่ สู้ชีวิตมากลูกแม่ จักสิเป็นอะไรยังบ่ฮู้เลย มื้อนี้เฮามาสี่คนมื้อนี้ ตากล้องยังบ่เห็นหน้า ปกติเฮาสิถ่ายสามคน บางเทื่อก็สองคนกับน้องบัวบัดนี้เฮาสิถ่ายสี่ โอ้ยยาก จึงก่อนก็ได้ Sorry ไม่ใช่ sorry น้องบัวกำลัง ตำ เครื่อง ตำใส่รถหน้าอย่าถูกมันนะ
ตามอากาศนี่
สู้ชีวิตมากลูก
พอยัง
อย่างแวนสู้ชีวิตเลยคุณ ตำไก่สิแล้วแล้วพี่น้อง
อยากเหมือนแม่นั้น
แล้วเราก็ชิมอ่ะโอ้ยแมงวัน
อืมพี่น้อง อันนี้กำลังเอือ
ตำแล้วแล้วกำลังเอือบ จะขี้แซ่บจะบ่แซ่บเอาใส่ให้แน่ เอา ใส่ให้อีกข้างหนึ่ง แบ่งครึ่ง ทำการเอือบไก่ จักแซ่บจักบ่แซ่บ แล้วก็ยังบ่ฮู้เลยว่าหน้าตาออกมาสิเป็นแนวใด ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาหยัดเข้าไปในท้องมันเลย เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย มันสิแซ่บอยู่บ่
จักเลยเนาะ
เอายังอีกใส่ เครื่องในมันหยัดบ่เอาเข้าท้องก็ได้เนาะเครื่องใน เรียบร้อยบัดนี้ เบิ่งพี่น้องดำปี้อยู่ ว่าสิเฮ็ดไก่อบฟืนเฮ็ดบ่ได้แล้วฝนตก
พายุมาทันที
พายุมาทันทีเลย ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เนาะฝนตกแล้ว เฮ็ดในเฮือนก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> ยันไฟไหม้เฮือน <laughs> เบิ่งดำปี้อยู่พี่น้อง แล้วจบ อวสานเลยไก่อบเฟืองบัดนี้แล้ว บ่ได้กินฝนก็ตก หลังจากรอคอยมามืดมื้อว่าสิได้กินไก่อบฟืนเนาะพี่น้อง น้องบัวหิวข้าวเพิ่นว่าบ่ได้กินแหละไก่อบฟืน จ้ำแจ่วบัดนี้
กินข้าวกับกระเด้อ
อว <laughs> อวสานไก่อบฟืน ฝนตกพี่น้อง
โอ้ยแนวชิมรสมาชิมดู
เบิ่งพี่น้องทางผู้ดำปี้อยู่ฝนตก ฝนตกแห้งบ่แห้ง หลังจากรอคอยมามืดมื้อสิเฮ็ดไก่อบฟืน เป็นจั่งใดทุกคนบัดนี้ อวสาน <laughs> ไก่อบฟืนอวสานเลยพี่น้อง เบิ่งฝนตกพี่น้อง แห้งบ่แห้งฝนตกทุกมื้อเลย
รู้สภาพนะ
ตอนนี้น้องบัวกำลังกินข้าว เพิ่นถ้ากินไก่อบฟืนผัดฝนตกก็เลยบ่ได้กิน กินหยังให้เบิ่งแหน่
ปีกปลาดุก
ปิ้งปลาดุกกับหยัง
แจ่ว
น้องบัวจ้ำแจ่ว ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องนั่นได้ยินบ่เสียงฟ้าฮ้อง เฮาก็ บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องไก่อบฟืนเดี๋ยวถ้าเบิ่งคันฝนบ่ตกมื้ออื่นเฮาสิเฮ็ด ต่อเนาะ นั่นก็อ๋อคนมาใช่ว่าอยากเสตา
นั่นแหละ
เอ้า คนก็อยากเสตา
นี่นี่นะ
มาทางนั้นบ่ เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ น้องบัว
เดี๋ยวต้องแจ่ว